สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการปลูกต้นมะรุมจากเมล็ด สาม แบบด้วยกันค่ะ มาทดลองดูไปกับเรานะคะว่าวิธีไหนสะดวกและก็ง่ายที่สุด การปลูกมะรุมจากเมล็ดนะคะทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ใครๆก็สามารถทำตามได้เลยนะ ค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเรามาเริ่มกันเลย และนี่ก็คือเมล็ดของมะรุมนั่นเองนะคะ เป็นสายพันธุ์ดรัมสติ๊กนะคะที่เราซื้อมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะที่ประเทศออสเตรเลียไม่มีขายนะคะตาม ร้านขายต้นไม้นะคะทุกคนก็ต้องสั่งซื้อนะคะตามอินเทอร์เน็ตเอา วิธีแรกนะคะเราก็จะนำเมล็ดเขามาแช่น้ำก่อนนะคะ แช่น้ำธรรมดานี่นะคะไว้หนึ่งคืนนะคะ พอแช่น้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะหนึ่งคืนผ่านไปก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะแกะเมล็ดนะคะ แกะเปลือกนะคะเปลือกหุ้มด้านนอกนะคะ เห็นไหมคะเราแกะก็จะเห็นเม็ดข้างในนะคะเป็นสีขาวๆอย่างนี้นะคะ แกะออกให้หมดเลยนะคะให้เหลือเม็ดขาวๆกลมๆ แบบนี้เลยค่ะ เห็นกันไหมเอ่ย พอแกะเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะเราก็ แกะสิบเมล็ดนะคะแล้วก็ไม่แกะอีกสิบเมล็ดนะคะก็จะเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่า แบบไหนนะคะอัตรางอกจะสูงกว่ากันเนาะเราก็จะมาปลูกลงดินเลยนะคะหลังจากที่เรา แกะเปลือกออกแล้วนะคะก็จะปลูกง่ายๆเลยนะคะดินปลูกก็เป็นดินถุงธรรมดาเลยนะคะหรือถ้าใครไม่มีก็ เป็นดินปุ๋ยหมักก็ได้ค่ะเขาเกิดไม่ยากนะคะมะรุมให้เป็นดินร่วนหน่อยนะคะ วิธีปลูกนะคะก็ดันเขาลงไปนะคะประมาณหนึ่งนิ้วชี้ครึ่งของนิ้วชี้ประมาณนี้นะคะแล้วก็กลบดินเบาๆ แบบนี้เลยค่ะแถวที่สองเราก็จะเอาเมล็ดมะรุมนะคะที่แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะแต่ว่าเรา ไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลยนะคะก็จะลองเอามาปลูกดูนะคะว่าเขาจะงอกไหม เผื่อว่าในอนาคตนะคะถ้าเขางอกเราจะได้ไม่ต้องแกะเมล็ดให้เสียเวลาเนาะ แค่แช่น้ำหนึ่งคืนถ้างอกก็ เป็นการดีนะคะ ก็ทำ แถวที่สองนะคะแบบนี้เลยค่ะ ส่วนแถวที่สามนะเราก็ จะทำเหมือนเดิมนะคะเอาเมล็ด ที่เราแกะนี้นะคะเมล็ด สีขาวนี้นะคะเม็ดมะรุม ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มอันนี้เรามีสามแถวนะคะเพราะว่าเม็ดไม่พอเนาะเราก็จะทำแค่สามแถวนะค่ะเวลารดน้ำนะคะก็ควรรดน้ำทุกวันนะคะอย่าให้ดินแห้งค่ะ ค่ะพาทุกคนมาอัปเดตนะคะหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ แปด มกราคมนะคะจะเห็นได้ว่ามีเมล็ดงอกมาแล้วนะคะแถวแรก แถวที่สองก็มีเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะเม็ดเล็กๆเนี่ยค่ะกล้าเล็กๆเขา แทงยอดออกมาแล้วนะคะจากพื้นดิน บางเมล็ดก็ยังไม่งอกนะคะมาดูแถวที่สามแถวที่สามนี่สูงมากๆเลยนะทุกคน สูงมากๆเลยค่ะ สูงกว่าต้นอื่นเลยนะ ก็แถวแรกเป็นแบบที่เราแกะเม็ดเนาะแถวที่สองไม่แกะแถวที่สามแกะเมล็ดนะคะ เห็นไหมคะก็จะประมาณนี้ประมาณว่าถ้าแกะเมล็ดเขาก็จะสูงนะถ้าไม่แกะก็จะโตช้าหน่อยนะคะทุกคนหนึ่งอาทิตย์ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะแบบแรกผ่านไปแล้วนะคะมาดูแบบที่สองอันนี้เราปลูกลงดินเลยนะคะ ใช้เวลาพร้อมๆกันเลยนะคะหนึ่งอาทิตย์แล้ว มาอัปเดตกันต่อนะคะสองอาทิตย์ผ่านไป วันนี้เป็นวันที่สิบห้ามกราคมนะคะ ต้นเขาก็สูงมากๆเลยนะทุกคนสูงมากกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เห็นใบนะคะใบแทออกมาแล้วเห็นไหมคะใบของมะรุมค่ะแถวที่หนึ่งนะคะก็เป็นแบบที่เราแกะเมล็ดนะให้เหลือแค่เม็ดสีขาวเนาะแถวที่สองแบบไม่แกะนะคะแถวที่สามแกะเมล็ดนะ ค่ะทีนี้มาดูวิธีที่สามกันนะคะก็คือการบ่มเมล็ดนะคะ เราบ่มเมล็ดเขาไว้หนึ่งอาทิตย์ค่ะก็บ่มในกระดาษทิชชู่อย่างนี้นะคะ วางเมล็ดเขานะคะแล้วก็เอาทิชชู่ อีกสองแผ่นวางทับด้านบนนะคะแล้วก็พรมน้ำให้ชุ่มใส่ในซิปล็อกนะคะเก็บไว้ หนึ่งอาทิตย์นะคะในห้องครัวมาดูกันเลยค่ะอัตราการงอกสูงมากๆเลยนะคะแค่อาทิตย์เดียวนะคะทุกคนดูสิคะ น่าจะงอกเกือบทุกเมล็ดเลยนะเราทดลองทำแบบแกะเมล็ดกับไม่แกะ คืออยากจะรู้นะคะว่ามันจะงอกไหม คือทำหลายๆแบบนะคะเราจะได้รู้ว่าอันไหนง่ายที่สุดนะคะทุกคน ก็คือเห็นไหมคะอันที่ไม่แกะเมล็ดเนาะแต่ว่าเราแช่น้ำก่อนนะคะหนึ่งคืนเหมือนกันนะพอแช่น้ำเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะบ่มเขาไว้ในทิชชู่นะคะ วิธีการบ่มก็อย่างที่เราได้กล่าวไว้เนาะ บ่มไว้หนึ่งคืนรากเขาก็จะงอกแบบนี้เลยค่ะค่ะทุกคนพอเขา มีรากงอกออกมาแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะนำ กล้าเล็กๆของเขานะคะไปปลูกลงดิน แล้วเมล็ดที่ไม่งอกนะเราก็จะเอาไปปลูกด้วยเผื่อว่าเขาจะงอกให้นะคะ วิธีปลูกก็เหมือนเดิมเลยนะคะก็ดินถุงธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็นำเขา ลงไปปลูกนะคะวางเขาเบาๆนะคะเพราะว่ารากเขายังไม่แข็งแรงมากนะ แล้วก็กลบดินเบาๆแบบนี้เลยค่ะ ก็ทำให้เบามือที่สุดนะคะ เพื่อไม่ให้รากเขากระเทือนมากนะคะ ก็ไม่มีวัสดุอุปกรณ์พิเศษอะไรเลยนะคะ ก็ใช้มือของเรานี่แหละค่ะ หาง่ายที่สุดนะคะ ก็มือเรานี่แหละค่ะทุกคน ค่ะ ก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จรวมทั้งเมล็ดที่ไม่งอกด้วยนะคะ เราก็จะปลูกทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ทิ้งนะ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคน ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ค่ะทุกคนมาดูนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ รดน้ำเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แถวแรกที่เห็นก็คือมะรุมที่เราปลูกไปก่อนหน้านี้เนาะ ส่วนด้านล่างนี้ก็คือเม็ดมะรุมที่เราบ่มเมล็ดไว้นะคะ ก็ได้เยอะเลยได้หลายเมล็ดเลยนะคะ กล้าเขาก็ออกมาแล้วนะทุกคน แทงยอดออกมาแล้ว อีกไม่นานก็จะกลายเป็นต้นมะรุมให้เราค่ะ ทุกคนมาอัปเดตกันต่อนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคมนะคะ เมล็ดที่เราปลูกลงดินนะคะ นี่โตได้ประมาณนี้เลยนะคะ การปลูกลงดินก็คือง่ายที่สุดเลยนะ ก็หย่อนเมล็ดลงไปรดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ ทุกวัน ต้นเขาก็จะงอกนะคะ งอกพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่งอาทิตย์ สองอาทิตย์ก็จะได้ประมาณนี้ แต่เราว่าต้นเขาจะสูงกว่ากล้าที่เราเพาะนะคะ เพาะจากเมล็ดเนาะ ปลูกลงดินนะคะ ต้นเขาก็จะสูงชะลูดแบบนี้เลยค่ะ มาดูนะคะว่าสูงเท่าไหร่แล้วเทียบกับฝ่ามือของเรานะคะ ประมาณสูงกว่าหนึ่งฝ่ามือนะคะ ใบเขาเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็จะเด็ดใบเหลืองๆออกนะคะทุกคน เห็นไหมคะ ก็สูงประมาณนี้แล้วค่ะ เราปลูกหลายที่เลยนะคะ ลงดิน ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูนะ นี่คือปลูกลงบนหิน อันนี้ไม่ใช่ดินนะทุกคน เป็นหินนะคะ เราลองปลูกดูเขาก็ขึ้นนะคะทุกคน ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาอัปเดตนะคะ มาดูต้นมะรุมที่เราปลูกไว้นะคะ ว่าจะโตได้ขนาดไหนแล้ว เราปลูกมะรุมนะคะ จากเมล็ดใกล้ๆกับต้นมะเขือพวงของเรานะคะ ตอนนี้กำลังออกดอกเลยค่ะ มะเขือพวงที่เห็นนี้นี้ก็ปักชำเอาไว้นะคะ มะรุมก็อยู่สองฝั่งเลยนะคะทุกคน เห็นไหมคะ ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้คืออัปเดตให้ดูนะคะ เป็นต้น curry plant นะคะ เอามาใส่ในแกงมัสมั่นนะคะ หอมมากๆเลยนะคะทุกคน ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นมะรุมของเรานะคะ ที่ปลูกจากเมล็ดจ้า ก็จะสูงประมาณนี้แล้วนะคะ ที่ปลูกลงดินนะ ค่ะมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ ก็ยังเป็นโซนสวนผักอยู่นะคะทุกคน ก็ปลูกขอบๆข้างๆรั้วนะคะ อยากจะปลูกเป็นรั้วมะรุมนะคะ ตอนนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะ ต้นเขาสูงชะลูดเลยนะทุกคน เห็นไหมคะ สูงประมาณแขนเราแล้วค่ะ นี่นะคะต้นนี้ โอ้โห ต้นนี้น่าจะได้ประมาณร้อยเซนได้นะ เราว่านะคะ สูงสง่ามากๆเลย แล้วใบเขาก็เยอะมากๆ เราเด็ดใบด้านล่างออกนะคะ เพื่อที่จะให้เขาสูงขึ้นไปนะคะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะทีนี้เราจะมาสรุปให้ฟังนะคะว่าเราปลูกมะรุมจากเมล็ดนะคะ สามวิธีวิธีไหนง่ายแล้วก็สะดวกที่สุด ถ้าให้เราตอบนะคะ ก็คงจะปลูกลงดินเลยนะคะ แบบที่ทุกคนเห็นแบบนี้นะคะ เขาจะโตไวมากๆเลยค่ะ วิธีที่สองเลยค่ะ ปลูกลงดินนะคะ ปลูกเม็ดมะรุมลงดินเลย รดน้ำทุกวันต้นเขาก็จะโตสูงมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนนะคะที่มีเวลาน้อยนะคะ แล้วก็อยากจะปลูกมะรุมนะคะ ปลูกลงดินเลยจ้า ส่วนวิธีหนึ่งกับวิธีที่สามนะคะ ก็คือบ่มเมล็ดกับแช่น้ำไว้แล้วแกะเมล็ดนะคะ ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ แต่อาจจะเหมาะสำหรับคนที่มีเวลา มากนะคะ ก็ทำแบบที่หนึ่งกับแบบที่สามก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ปลูกไว้หลายที่ อันนี้ปลูกไว้ใกล้ๆกับดงฟักทองนะคะ ฟักทองที่เราปลูกจากเมล็ดนะคะ ก็คือสายพันธุ์ butternut pumpkin นะคะ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ เป็นสายพันธุ์โบฮีเมียนที่หลายๆคนอาจจะได้เห็นกันแล้วนะคะ เราเก็บไปแล้วนะคะทุกคน ว่าแล้วก็จะพาเดินดูสวนผักนิดหน่อยนะคะ นี่ก็คือโซนสวนผักแท้งน้ำของเรานะคะทุกคน ก็ปลูก ฟักทองนะคะ เลื้อย อันนี้เลื้อยขึ้นต้น grass tree นะคะ เป็นไม้พื้นเมืองของออสเตรเลียนะคะทุกคน โอ้โห ดูสิคะทุกคน ติดลูก ติดลูกประมาณ สี่ห้า ลูกเลยนะทุกคน เห็นไหม ผลิดอกออกผลให้เราแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นโบฮีเมียนนะคะ โบฮีเมียนก็ยังอยู่นะ แล้วก็ตามมาติดๆใบแบบนี้ก็คือ butternut pumpkin นะคะ แล้วก็จะมีมะรุมอยู่ในดงของเขานะคะ ที่เราปลูกไว้ ก็หวังว่ามะรุมนะคะ จะโตสูงใหญ่ให้เรานะคะ มาดูถั่วฝักยาวโซนนี้บ้างนะคะ ถั่วฝักยาวนี้เก็บไม่หวาดไม่ไหวจริงๆค่ะ ก็จะมีมะเขือเทศด้วยนะคะ ปลูกเอาไว้มี อ่ามะละกอด้วยนะ เห็นไหมคะทางนี้ แล้วก็มีมะระขี้นกด้วยค่ะ ปลูกหลายอย่างเลยค่ะ ร่วมกัน ตรงโซนนี้ มีกระเพราด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้สวยมากๆเลยนะคะ มาเก็บกินไม่ทันนะคะ ตอนนี้ก็ออกดอกเยอะมากๆเลยค่ะ ผึ้งนี่ก็คือมาช่วยนะคะ มาช่วยให้เขาผลิดอกไวมากๆเลย พามาดูพริกนะคะ พริกนี้ไม่ได้บำรุงเลยนะคะทุกคน ดูสีสิ ดูสีเขาสิคะทุกคน สีเขาค่อนข้างแปลกมากเลยเนาะ คือมีหลายสีมากเลยเห็นไหมคะ สวยนะคะทุกคนก็จะเก็บนะคะ ตอนนี้ก็ผลิดอกนะคะ ทยอยติดผลแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนเดินไปดูต้นพริกเม็ดเล็กนะคะ นี่จิ๋วแต่แจ๋วเต็มต้นเลยค่ะทุกคน เก็บไม่ทันแล้วค่ะ เดี๋ยวว่างๆเราจะลงมาเก็บนะคะ แล้วนำไปแช่แข็งไว้ ข้างๆก็เป็นต้นกระเพราเนาะ อืม ตอนนี้ก็ดอกนี่คือออกดอกไม่หวาดไม่ไหว ก็จะเก็บถั่วฝักยาวไปเลยนะคะ เห็นแล้ว ถั่วฝักยาวนะคะ ก็กรอบอร่อยมากๆเลยนะคะ ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็หวังว่าทุกคนนะคะจะสนุกนะคะ ในการรับชมคลิปเกี่ยวกับการเพาะเมล็ดมะรุมนะคะ ทำอย่างไรนะคะ ให้งอกไว แล้วก็วิธีไหนง่ายและสะดวกที่สุด เราก็จะมาลาทุกคนกับดอกบานชื่นนะคะ ที่เราปลูกจากเมล็ด วันนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ